สวัสดีคนราศีกันย์ทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะคนราศีกันย์ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เรามาดูกันเลยว่าดวงของคุณภาพรวมในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตามีขาย เอ่อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support ตาอยู่เสมอ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้นะคะ รวมถึงถ้ามีปัญหาก็มาดูดวงกับตาได้นะ ตามีขายหินแท้เสริมดวงค่ะ มีพวงกุญแจ มีแหวน มีกำไลข้อมือนะคะ มีไพ่พี่ตา Oracle ค่ะ หกสิบหก ใบ keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ มีคู่มือออนไลน์ มีวิธีใช้ด้วยนะคะ ซื้อกับตาจะหนึ่งใบเทา ซื้อกับพี่ชับกดตะกร้าได้เลย มีขายคอร์สสอนไพ่ tarot ค่ะ แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิ ปลดล็อกเยียวยาปมความรักดึงดูดรักแท้ กับปลดล็อกเยียวยาปมการเงินดึงดูดเงินค่ะ คอร์สละสองสามสองสาม ตาขอเช็คพลังงานคนราศีกันย์ที่เข้ามาดูหน่อยนะคะ โอเค คุณอยู่ในช่วงของความคิดมากบางอย่าง คิดฟุ้ง คิดวน คิดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเลยนะคะ เช่น มันมีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อนร่วมงานของคุณหรือเปล่า คนที่คุณรู้สึกว่ามันดี แต่ว่ามันไม่ดี หรือคุณจะต้องเลือกอะไรบางอย่าง เช่น ทำงานที่เนี่ยเพื่อนดีนะ แต่ว่าเงินมันไม่โอเค อาจจะต้องย้ายงาน แต่ว่าก็กลัวเสียดายเพื่อน หรือว่ากลัวว่าเพื่อนจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเวลาที่ตัวเองย้ายไปแต่ก็ต้องบอกตามตรงค่ะ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ถึงคุณ ถึงคุณจะอยู่ เพราะว่า บอกมีคนบอกให้อยู่ แต่ใจคุณไม่อยู่ คุณต้องเลือกตัวเองก่อนเลือกคนอื่น คนที่บอกว่า เออ อยู่ต่อเหอะพี่ สมมตินะ เนี่ย พี่ไม่อยู่แล้วหนูจะอยู่ยังไง แต่พอคุณอยู่ต่อ อีกปีนึงมันออก เข้าใจตาปะ เออ สมมุติคุณจะออก แต่คุณเป็นห่วงคนในที่ทำงานน่ะ คุณกำลังยึดติดพวกเขาอะ แล้วมันจะกลายเป็นกรรมในใจต้องมาแก้กันอีกอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยมัน ใครบางคนมาเจอกับเราในเวลาที่มันเหมาะสม บางคนก็ต้องออกไปเนาะ หรือบางคนมีความเครียดบางอย่าง เช่น เอ่อ กำลัง เลือกอยู่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหน นะคะ ทำที่ไหนดีนะ ทำที่เก่า ทำที่ใหม่ เออ ทำที่ไหนจะแบบดีกว่า บางทีไปทำบริษัทที่เงินเยอะกว่า ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขเหมือนที่อยู่กับเพื่อนอยู่ก็ได้ แต่การอยู่กับเพื่อนยึดติดกับเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนจะอยู่กับเรา ไปจนเกษียณน่ะ อืม ประมาณนี้อะค่ะ อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องคิดต้องเครียด หรือแม้กระทั่งว่าถ้าบางคนไม่ได้จะย้ายงานใดๆอะ คุณอาจจะมีเรื่องของการงานน่ะ ที่มันค่อนข้างที่จะต้องแบบวุ่นวายจัดการมากมาย แล้วก็ต้องมีการแบบคิดทบทวน แล้วก็ต้องรออะไรบางอย่างนะคะ แต่ตาก็มองเห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เราก็จะผ่านมันไปได้นะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะความคิดอะค่ะ ลองดูว่า ความคิดอะ มันไม่มี มันจับต้องไม่ได้อะ แต่เรามักจะคิดมันแล้วมันไปคิดในทางลบไปก่อน ซึ่งดึงตัวเองกลับมาก่อน แล้วก็ค่อยๆไปนะคะ มาดูดวงภาพรวมในเดือนมีนาคมค่ะ ของคนราศีกันย์ คุณต้องต่อสู้บางอย่างเพื่อให้คุณได้ออกจากงานน่ะ บางคนน่ะ หัวหน้ารักมาก ไม่อยากให้ออก ทำงานดีมาก ไม่อยากให้ไปไหน เออ แต่ไม่ไหวแล้วฉันจะออก ฉันไม่ไหวกับเธอแล้วยายหัวหน้า ใดๆ เออ นะคะ หรือ มันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนบางอย่าง ที่มันจะดีขึ้นน่ะ นะคะ ถ้าสมมุติว่า หนึ่ง มันเป็นเรื่องของแบบ คุณอาจจะต้องเลือกบางอย่างที่ไปเริ่มต้นที่ใหม่ ออกจากปัญหาที่เดิม ออกจากงานที่เดิม แล้วก็ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ เออ ที่มันมีดูมีความสุขมากกว่า ดูมันได้เงินเยอะกว่า เออ แล้วคุณก็ออกไม่ได้ คุณอาจจะต้องต่อสู้ กับ คนที่เขาไม่ให้คุณออก แต่ว่าตามองเห็นว่าคุณจะออกได้นะคะ เออ นิ่งๆเข้าไว้ ยังไงคุณก็ออกได้แหละ นะคะ ในกรณีต่อมาคือว่าคุณอาจจะ ห้าดาบมันอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง เป็นการคุยกันแล้วก็ไม่ลงตัวกัน เป็นการพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าพูดคุยกันไม่โอเคกับใครบางคนที่คุณเคยสนับสนุนเขา หรือเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน อาจจะไม่ลงรอยกันบางอย่างในเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกมา ที่ฉันเดินออกมาจากปัญหา เนี้ย ที่ฉันเดินออกมาจากเธอ เพราะฉันไม่อยากทำร้ายเธอ เพราะฉันยังหวังดีกับเธออยู่ แล้วก็คุณก็เดินออกมา หรือแม้กระทั่งว่า บางคนน่ะไปอยู่ในที่ที่ เรา give อย่างเดียว เราให้อย่างเดียว เราไม่เคย take เราไม่เคยรับเลย เนี่ย คุณกำลังถูกผลัก ไปให้เรียนรู้การรับ มากกว่าการให้ บางอะค่ะ ถ้าคุณไม่เรียนรู้การรับเลยอะ เขาจะหย่อนสิ่งที่คุณปรารถนาลงมาให้คุณได้ยังไง อืม The Wheel of Fortune มันคือการเปลี่ยนแปลงที่มันสามารถมากับหกดาบอะ ถ้าคุณเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนาะ ในเดือนมีนาคม คุณจะก้าวข้ามปัญหาแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่แบบแฮปปี้ได้นะคะ เออ ไม่ว่าจะกับใครนะ ขอดูอีกห้าใบค่ะ โอเค มันจะมี ความเครียดเกิดขึ้นกับคน ราศีกันย์นะคะ ที่คุณจะต้อง อย่าไปยึดติดกับมันนะ คือความคิดอะมันผุดขึ้นมาทุกๆสามวินาที แต่มันอยู่ไม่เกินเก้าสิบวิ นั่นหมายความว่ามันมีความคิดค่อนข้างเยอะเลยที่ผุดขึ้นมา แต่ถ้าคุณไม่เท่าทันมัน ความคิดอะค่ะ มันจะพาลงต่ำเสมอ นั่นหมายความว่า คุณจะยึดติดกับมันเป็นชั่วโมง เป็นสัปดาห์ เป็นวันๆ เป็นเดือนๆ สิ่งเนี้ยคุณต้องเท่าทัน ฉันมีความมั่นคงในเรื่องเงินไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนที่เก่งกว่านี้ไม่ได้หรอก ฉันทำสิ่งนั้นไม่ได้หรอก ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอก แปดดาบมันคือการที่เรา มันคือ มันไม่ใช่สายโซ่อะนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นแบบ เถาวัลย์อะ เป็นต้นไม้อะ ที่มันรัดอยู่หลวมๆด้วย แล้วคุณก็สามารถแหกมันออกมาได้ แล้วก็ดึงผ้าปิดตาออก นั่นหมายความว่าปัญหาที่คุณคิดบางอย่างที่มันดูเกินจริงไปหน่อยอะ มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาที่มันใหญ่โตอะไร แต่ว่าคุณสุมไฟให้มันผ่านความคิดคุณน่ะ อันเนี้ยต้องระวังเรื่องพวกเนี้ยค่ะ ถามว่ามันผ่านไปได้ไหม มันเป็น The Magician เนี่ย มันอาจจะทุกข์หน่อย มันอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องต่อสู้หน่อย แต่คุณจะผ่านไปได้ค่ะ เออ ทุกข์ก็คือทุกข์ แต่ทุกข์เพื่อหาทางออก เพื่อไปต่อ ไม่ใช่ทุกข์แล้วก็กอดตัวเองเอาไว้อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ อืม ถ้าคุณเห็นความคิด ถ้าคุณเห็นความทุกข์ แล้วคุณไม่ไปคอเคลียร์กับมันนานเนี่ย คุณก็จะไม่ทุกข์นานนะ ขอดูเรื่องของการงานในเดือนมีนาคมค่ะ เรื่องงานต้องใช้ความอดทน แล้วก็ต้องทุ่มเทนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทมันต้องใช้เวลา มันถึงจะ ดอกไม้มันจะบานตามฤดู ตามเวลาของมันนะคะ เรื่องงานมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำความเข้าใจกับสถานการณ์บางอย่างให้ได้นะคะ แต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความแข็งแกร่งในตัวของคุณที่มี มันอาจจะมีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงใจคุณมากนัก อืม คุณผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ อดทนหน่อย เรื่องความรักค่ะ อ่า บางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะเกิดความเจ็บปวดบางอย่างเกี่ยวกับคนที่คุณรักอะนะ ทะเลาะกันไหม หรือว่าพูดคุยกันแล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ มันอาจจะต้อง เนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีฝั่งหนึ่งที่ฉันยึดถือความคิดของฉันเป็นหลัก แล้วฉันก็ไม่ ไม่เชื่อในตัวเธอ หรือว่าพูดกับคุณไม่ดี หรือคุณพูดกับเขาไม่ดีมันสลับกันได้เนาะ ในเดือนมีนาคมมันจะเป็นแบบที่มันเจ็บปวดอะค่ะ มันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นจากคำพูด หรือการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แต่สิ่งที่คุณไม่ควรจะเป็นคืออย่าไปยึดติดกับมันอะ เดี๋ยวคุณจะผ่านไป จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณเจออยู่มันต้องเจอเพื่อให้คุณเรียนรู้บางอย่างเท่านั้นน่ะนะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ดูจะเป็นอะไรที่อยู่ในเวที่ค่อนข้างเจ็บปวด หรือบางคนเนี่ยกำลังแบบเพิ่งจะเป็นโสดเนี่ย ความเจ็บปวดตรงนั้นก็ต้องพยายามก้าวข้ามมันไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ค่ะ มาดูเรื่องของการเงินค่ะ ในเดือนมีนาคม อืม ถามว่าเงินคุณจะมีไหม มีนะ แต่คุณไม่พอใจ เพราะว่ามันน้อยอะ มันไม่ได้เยอะมากอะค่ะ แต่มันมีให้กิน มันมีให้ใช้เนาะ เออ หรือเงินเนี่ย ถามว่า คุณอาจจะ อยากได้มากกว่านี้ก็จริงอะ แต่คุณไม่ได้กดดันตัวเองก็ได้นะคะ คุณจะทำความเข้าใจบางอย่าง เออ ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆก็ได้ เพื่อเพิ่มเงินนะคะ หรือว่าไปเจอบางสิ่งบางอย่างมาที่คุณอยากจะทำ แล้วก็มันทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันขยับตัวเลขที่มันมากกว่าเดิม อืม การเงินแต่ว่าคุณมีนะ แต่ว่ามันยังดูแบบ ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันค่ะ สุขภาพก็ระวังความเครียดการยึดติดสี่เหรียญเนี่ยมาเยอะนะ มาค่อนข้างบ่อยนะคะ หรือว่าการที่เรารู้สึกแบบ จะไม่ทำอะไร เพราะว่าเราทุกข์อยู่เนี่ย คุณไม่ต้องออกกำลังกายหรอก ก็ ดูเรื่องของ ของความรู้สึกความคิดเป็น เป็น ให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่านะคะ เหมือนกับคุณจะจมอยู่กับความคิดกับปัญหาบางอย่าง มันจะค่อยๆเปลี่ยน หมายถึงว่าใช่ คุณจะเอาความคิดของคุณน่ะ หรือว่าหัวคุณน่ะไปคิดเรื่องปัญหาบางอย่าง แต่ว่ามันจะค่อยๆออกจากปัญหาไปเรื่อยๆ มันก็จะเบาบางมากขึ้น คุณจะโฟกัสกับปัญหาบางอย่างนั่นแหละ ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนเดิมค่ะ ดูในเรื่องของความคิด ดูในเรื่องของความกลัว ความรู้สึกบางอย่างด้วย แล้วก็ทำให้มันสมดุล ขอดูบทสรุปกับคำแนะนำค่ะ ยึดติด บทสรุปก็คือเข้มแข็งหน่อยๆนะ หน่อยๆ เข้มแข็งหน่อยนะ นะคะ แล้วก็ อีกไม่นานมันก็จะผ่านไปแล้วค่ะ เออ สู้หน่อยนะคะ คุณต้องสู้กับใครบางคน มันมีคนเห็นต่างจากคุณ มันมีคนที่คุณต้องอดทน มันมีคนที่คุณจะต้องไม่ยึดติด นะคะ ไพ่แนะนำก็คือว่ามันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นกับคุณ แล้วมันทำให้คุณมีความรู้สึกกังวลนะคะ ก็ เหมือนเดิมก็คือเข้มแข็งอย่างที่คุณเป็นมาตลอดนั่นแหละ ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าอย่าเอาความคิดของคุณไปจมอยู่กับความรู้สึกกลัว หรือ มันจะไม่สำเร็จอะเออมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งอะไรเงี้ยเออก็เท่าทันความคิดบ่อยๆแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายเอง ขอดูพี่ไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ให้คุณสงบสมดุลแล้วก็อย่าไปยึดติดเนี่ยเห็นปะ สี่เหรียญน่ะหมกมุ่นกับอะไรที่มันเป็นด้านลบเพราะว่าทุกครั้งที่คุณคิดทุกครั้งที่คุณรู้สึกทุกครั้งที่คุณลงมือทำทุกอย่างคุณกำลังดึงดูดมันเข้ามายิ่งคุณคิดอะไรเยอะยิ่งรู้สึกอะไรเยอะคุณจะดึงดูดเรื่องนั้นเยอะโดยเฉพาะแง่ลบนะคะคุณสามารถเป็นคนที่ manifest บางสิ่งบางอย่างจากพลังงานในตัวของคุณเองที่คุณมี แล้วสามารถทำให้มันเกิดขึ้นตรงหน้าได้แต่มันจะต้อง เชื่อขอเชื่อรับขอคือเราส่งอะไรออกไป เชื่อคือเราลงมือทำไปด้วย รับก็คือการลงมือทำของคุณจะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณรับนั่นเองนั่นหมายความว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่คุณกำลังหมกมุ่นเรื่องอะไรอยู่ ทำให้มันสมดุลทำให้มันปล่อยวางแล้วคุณถึงจะมีพลังในการสร้างสรรค์หรือดึงดูดบางสิ่งบางอย่างมาได้นี่คือเรื่องราวของคนราศีกันย์ในเดือนมีนาคมค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวกแล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้รักทุกคนเสมอเลยค่ะไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะตาไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ